กินมาม่าอยู่พุ่น
อยู่ไสลง
ลงอะอยู่พุ่น
ซั่นนี่คือบ่แบ่งให้หมู่นำ ข้าวโพดค่ะ 50 บาทพุ้นนะ หาซะจะ คือจั่ง 40 เอื้อยป้าลาวซื้อผู้เดียว
กินผู้เดียวได้เพิ่น
เอาแต่กะบ่จักไปนะ
ยั่วจ้า
เขาตำข้าวปุ้นได้ไหม
ครับ
เคยบ่ ว่าเจ้าเคยบ่ ได้ล่ะกับป่า นี่บ่
รู้สึกมาก
มันออกหาลูกมัน
ลูกเพิ่นไปไสล่ะ
นี่หมอนี่
สิบอก
อีนี่น้อยหั่นจักมันอยู่ไส ห้องน้ำขาบอันนั้นน้ำอีกแล้วค่ะ ขาบแนวเด่นมันค่ะ
เดินเข้าไปเล่น
เห็นแดงคือบ้าน
มันสิเหงาเหงา
คือหวานแท้จ้ะ นี่ก็ข้าวโพดหวานบ่ หวาน คือหวานสิบูด
มาจับ
ที่ขาเฮ็ดดะบะอีดัง
ลูกประจำเลย
เพิ่นมาเจ็บแอวมากอีกอะ คือก็เจ็บแอว มื้อนะกู
ร้านกิน
กินมาม่า
ไปนั่งกินเค้กซุมื้อนะ
จกไข่จก มาเอาไข่มาน่ะจะได้อาหารค่ะ
ร้านแต่ว่าหิวข้าว นั่งกินเค้กไอ้ไฟ
คงกินกับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่หันคันมาพาไปหันแล้วจังเอามากินเค้ก
ว่าคือสิมาสิห่อใบใหญ่สิพัก
น้ำมัน
บ่มีปลา ถ้ากินของกู เบิดอีดีบ่ใบบักใหญ่ฮะ <laughs> แต่กูก็ยังเอาเกิ่งหนึ่ง